สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับสำหรับนี้เราก็จะมา พูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง เลี้ยงกุ้งฝอยแบบเข้าใจ เลี้ยงกินเลี้ยงขายรายได้ดี ครับ สำหรับทางช่องที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็สืบเนื่องมาจากมีการ แลกเปลี่ยนกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับในการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับว่ามีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ ก็ทางช่องครับก็ได้นำประสบการณ์ตรงที่ ไป ถ่ายถ่ายทำในหลายๆฟาร์มในหลายๆบ่อนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูล แล้วก็นำมาเลี้ยงเอง นะครับก็เลยได้นำมาสรุปเนื้อหาให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของกุ้งนะครับว่า เขามีพฤติกรรมยังไงนะครับการใช้ชีวิตของกุ้ง นะครับใน พื้นที่ธรรมชาตินะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วก็เราก็นำมาปรับใช้แล้วก็ นำมาเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ นะครับก็จะทำให้เรา มีข้อมูลในการเลี้ยงนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับผู้เลี้ยงรายใหม่นะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลนะครับให้ ชัดเจนแล้วก็ต้องมาทดลองเลี้ยงด้วยตัวเอง สำหรับ มือใหม่นะครับ ก็ต้อง ทดลองเลี้ยงแต่น้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะได้หาประสบการณ์ตรง นะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาและขยาย การเลี้ยงนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราลงเยอะเลยทีเดียวอาจจะปัญหาอุปสรรคบางเรื่องนะครับในในพื้นที่ครับก็จะไม่เหมือนกัน ครับถ้าเราเลี้ยงแต่ จำนวนน้อยๆนะครับเราค่อยๆศึกษาไป นะครับหาประสบการณ์ไปนะครับเราก็จะมีความรู้นะครับความเข้าใจมากขึ้น จะทำให้เราเสี่ยงน้อยในการลงทุน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการ สร้างอาหารนะครับภายในบ้านแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ ตัวเราเองเพราะว่าทุกวันนี้นะครับกุ้งฝอย ที่เราจะหากินตามธรรมชาตินี่ก็ค่อนข้างยากเลยทีเดียว นะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้อง เรื่องน้ำนะครับเราก็ ต้องเลี้ยงนะครับ ปล่อยน้ำเข้าไปเนี่ย เราต้องดูว่าประเภทของน้ำที่เราจะเลี้ยง เป็นจากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปา ถ้าเป็นน้ำจาก แหล่งน้ำธรรมชาติก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับเพราะได้มาจากธรรมชาติ แต่ว่าถ้าน้ำได้มาจาก น้ำประปาหรือว่า เป็นน้ำบาดาลนะครับเราก็ต้องพักไว้สัก หนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็สำหรับเป็นวงบ่อซีเมนต์ใหม่เนี่ยก็ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็แช่ ต้นกล้วยนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะปรับ ความเป็นด่าง นะครับ ความคูณที่เหมาะสมกับการ เลี้ยงกุ้งฝอยได้นะครับ สำหรับ อุณหภูมินะครับ เรา ต้องไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ แต่ทีเนี้ยหลายท่านอาจจะบอกว่าต้องเอาปรอท วัดไหม จริงๆเราก็ ใช้มืออิงก็ได้นะครับ ถ้าเราอุ่นพอประมาณนะครับ เราก็ สามารถเลี้ยงได้นะครับ แต่ถ้ามีอุณหภูมิ สูงมากกว่า สามสิบ องศา หรือว่าร้อนมากเกินไป นะครับ เราก็ควรเติมน้ำนะครับ ให้เหมาะ พอดีคือเป็นน้ำอุ่นนะครับ สามสิบ องศานะครับ ครับสำหรับการเติมน้ำนะครับ ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ เราก็ควรจะไม่เกิน ก็ให้เหลือจากขอบ ด้านบนนะครับ สักประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าการกุ้งกระโดดหนีนะครับ ถ้าว่า เราเติมน้ำจนเสมอ ขอบวงบ่อเนี่ย กุ้งกระโดดหนีแน่นอนนะครับ สำหรับพืชน้ำที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็น อย่างของผมนี่ก็จะเป็นเป็นแหนนะครับ เป็นสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้จากธรรมชาตินะครับ อย่าง สาหร่ายนะครับ หางกระรอกเนี่ย เราก็สามารถไปเอาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือว่า จาก ทุ่งนาก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะ เอานำมาเลี้ยงนะครับ เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ แต่บางพื้นที่นะครับ ด้วยการใช้สารเคมีมากเกินไป นะครับ ในการเลี้ยงกุ้งทำให้สาหร่ายหางกระรอกเนี่ย แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้น้อยนะครับ ทุกนี้ก็ตกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทนะครับ ในบางพื้นที่ แต่บางพื้นที่ที่ยังสิ่งแวดล้อมยังสมบูรณ์นะครับ ก็ยังจะสามารถไปเก็บหาจากธรรมชาติได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาเลี้ยงนะครับ เราก็ต้องล้างให้สะอาด เพราะว่าบางทีอาจจะมีปรสิต หรือว่าเชื้อรานะครับ จากข้างนอกนะเข้ามา ก็เราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็พักไว้สักหนึ่งคืนนะครับ เราก็ เอานำมาลงเลี้ยงในบ่อนะครับ เพราะว่าอาหาร สาหร่ายอาหารกระรอกเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอาหารหลักเลยทีเดียวของกุ้งนะครับ อย่างสาหร่ายหางกระรอกประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะแตกยอดนะครับออกไป ซึ่งกุ้ง ในวงบ่อหนึ่งวงบ่อแปดสิบเนี่ยเขาจะเลี้ยงประมาณสักไม่เกินร้อยตัว ซึ่งก็กุ้งก็กินไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ครับและอีกส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ นะครับ จะทำให้กุ้งโตไว นะครับ แต่เราต้องค่อยๆเปลี่ยนนะครับ สังเกตจากการลอกคราบของกุ้งนะครับ ก็ไม่แตกต่างจากกบนะครับ ถ้าเขามีการลอกคราบเมื่อไหร่ก็แสดงว่า เขาเริ่มจะเจริญเติบโตแล้วนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมากินสาหร่ายแล้ว นะครับ สังเกตที่ผิวของกุ้งนะครับ ถ้าสีขาว นะครับ ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ถ้าเขาเริ่มมีสีเข้มเนี่ยแสดงว่า เราจัดการสิ่งแวดล้อมได้ดีแล้วกุ้งก็เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ ครับสำหรับเราเอาพ่อแม่พันธุ์กุ้งมานะครับลงเนี่ย หรือว่าวงบ่อซีเมนต์เนี่ยก็เราก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่ง ถึงสองอาทิตย์นะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครับ ถ้าอายุแปดเดือนเนี่ยเขาจะให้ ลูกประมาณสักสี่สิบตัวนะครับ หรือบางทีเราก็จะควรให้อาหารโปรตีนกุ้งนะครับเม็ดนะครับก็โปรตีนอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถ หาได้ นะครับ คือถ้าเรา คือถ้าเราปล่อยกุ้งไปสมมติว่าร้อยตัวเราก็ จะให้ประมาณหนึ่งร้อยเม็ดนะครับแต่เราก็ต้องคำนวณเอาก็คือค่อยๆโยนลงไปในบ่อ นะครับก็คำนวณเอากะๆเอานะครับ ก็จนเขาคือหยิบจับไปกินตรงนี้นะครับก็เราก็ต้องนับจำนวนเขาด้วยนะครับถ้าร้อยตัวก็ประมาณหนึ่งร้อยเม็ดนะครับอาหาร ครับสำหรับ อายุของกุ้งนะครับเราเลี้ยงไปก็ประมาณสี่เดือนเนี่ย ก็จะสามารถขายได้แล้วนะครับหรือสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ หรือประมาณ หกถึงแปด เดือนนี่ก็ก็เป็น กุ้งที่สมบูรณ์แล้วนะครับเขาก็จะสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ที่สมบูรณ์แบบนะครับอัตราการรอดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ คือถ้าเราสังเกตนะครับอวัยวะของกุ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ของกุ้งนะครับหรือว่า อวัยวะของกุ้งเนี่ยก็จะอยู่บนที่บนหัวเขานะครับ ทุกวันนี้ก็ราคาก็น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ ก็คืออย่างถ้าเป็นกุ้งเนื้อเนี่ยก็ตกราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท แต่ถ้าเป็น กุ้ง พ่อแม่พันธุ์นะครับที่แปดเดือนขึ้นไปเนี่ยก็ตกอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยบาทหรือถ้าเราขายเป็นตัวก็ตกตัวละ ถ้าพร้อมขายนะครับก็จะตกตัวละ สามบาทก็ถือว่า เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ คือถ้าเราเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับเราก็จะไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ก็ ทุก สองสัปดาห์นะครับหรือว่าไม่เกินสองสัปดาห์เนี่ย เราก็ต้อง อ ใช้ สายยางนะครับแต่ว่าด้านปลายสายยางต้อง ตะข่ายฝานะครับรัดไว้นิดนึงแล้วก็ดูดน้ำออกโดยใช้วิธีแบบการลักน้ำนะครับ ก็ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับถ้าเราปล่อยเนี่ย ไปเนี่ยก็คือ ก็จะมีตะกอนก็จะทำให้เป็นแก๊สนะครับ ก็จะทำให้กุ้งเนี่ย นอกน้ำได้นะครับในนี้ก็ เป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็ ดูดออกนะครับค่อยๆดูดออกเอาเฉพาะตะกอนออกนะครับเราอย่าปล่อยน้ำทีเดียวเพราะว่า จะทำให้กุ้งนอกน้ำได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับมือใหม่เนี่ยเราก็ต้องค่อยทดลองก่อนนะครับท่านผู้ชมค่อยๆเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงทีละน้อยนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องมีใจรักในวิถีพอเพียง นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมนะครับหาความรู้ นะครับ แล้วก็ค่อยลงมือทำนะครับยังไงแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชม ช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเห็นว่า กุ้งนี้สีสดใสและกำลังกินอาหารคือสาหร่ายหางกระรอกนะครับก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากผู้ชมเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ